สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ เรามาพบกันนะคะกับการทำนายดวงของความรักนะคะ ในเดือนสิงหาคมปี 2564 นะคะ ชาวมิถุนคือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 มิถุนายน จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่คุณมีลัคนานะคะ อยู่ในราศีมิถุนใช้เกณฑ์การแบ่งราศีตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ หรือว่าสุริยปฏิทินรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ มาดูกันขออภัยนะคะ ช่วงนี้ช้านิดนึงนะคะ งานเช่นเคยค่ะ <laughs> คือเรียกว่ากลับมาแบบปังมากนะคะหมายถึงว่าคิวงานอะไรก็แน่นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ ขอบคุณแฟนๆนะคะที่ให้การสนับสนุนติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับใครหลายๆคนที่ติดต่อมาดูดวงส่วนตัวนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ The Chariot ขึ้นมาค่ะ Five of Wands นะคะ เป็นไพ่ The World วันนี้เล็บไม่สวยนะคะ ล็อกดาวน์แล้วก็ร้านทำเล็บก็ปิดหมดเลย ตายแล้วพังมากจะมือนะคะ Four of Wands นะคะTen of Pentacles นะคะ Queen of Swords รู้สึกว่าคุณเริ่มจะมาถือไพ่เหนือกว่าเขาแล้วนะ ในเกมความรักครั้งนี้นะคะ 10 ดาบ 8 เหรียญ Queen of Cups แล้วก็ Outcome เชิดเชิดสง่างามมากนะคะ Nine of Pentacles นะคะ 9 เหรียญ ดูกันนะคะ The Chariot เป็นไพ่ที่อยู่ใน Major Arcana นะคะ แล้วก็มีไพ่ The World เนาะ เป็นไพ่หลักนะคะ ที่มาปรากฏในพื้นดวงของคุณอยู่ 2 ใบ The Chariot คือคุณเป็นนักเดินทางชีวิต เป็นนักต่อสู้ เป็นนักผจญภัย ชีวิตของคุณถามว่าง่ายไหม มันมีหลายๆเรื่องที่คุณจะต้องท้าทาย จะต้องพิสูจน์ตัวตนของตัวเองอยู่ตลอดเวลา หลายๆครั้งคุณสับสนกับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณเป็นคนที่คาดหวังกับความรักนะคะ หมายถึงความมั่นคง หรือว่าเวลาคุณเจอใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณคาดหวังถึงการประสบความสำเร็จในเรื่องของการแต่งงานในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ หรือว่าเฝ้ารอคอยในการมาของเนื้อคู่ twin flame ของคุณก็ได้ คุณเป็นคนที่คาดหวังเยอะคาดหวังสูงมาก และพยายามที่จะทำหน้าที่ของคนรักไม่ให้ขาดตกบกพร่องด้วยนะคะ เพราะสี่ไม้เท้าคือความมั่นคงทั้งในเรื่องของอารมณ์ ภาวะจิตใจความรัก รวมไปถึงในเรื่องของ ทางการเงินนะคะ คุณเตรียมตัวอย่างดีเพื่อที่คุณจะได้ใช้ชีวิตกับใครสักคนหนึ่งโดยที่ไม่ต้องขัดสนลำบากนะคะ คุณเตรียมพร้อมของคุณอยู่แล้ว แต่เส้นทางความรักของคนราศีมิถุนลัคนามิถุนไม่ง่ายเลยนะคะ กว่าที่คุณจะขยับขึ้นมาเป็น The World ได้ คุณเจอบททดสอบที่มันเยอะแยะไปหมดเลย บางครั้งคุณก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งบางครั้งคุณก็เป็นนักสู้นะคะ ซึ่งก็มองว่าคุณตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันจับต้องไม่ได้ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือว่าคนเข้ามาปั่นป่วนความรู้สึกของคุณ จนทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง จากคนที่ขยันทำงานตั้งใจดีมากๆ พอเจอห้าไม้เท้าเข้าไปคืองงมากๆว่าเราต้องเอายังไงต่อเราไปไม่ถูกแล้ว ทีนี้มองขึ้นมานะคะ The Chariot น่ะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคนราศีกรกฎลัคนากรกฎหรือคนต่างชาติทางไกลนะคะ คนต่างประเทศ หรือคนที่เดินทางบ่อยบุคคลใจร้อนก็ได้ทำอาชีพ วิศวกร interior นักออกแบบ คนขับรถไรเดอร์ก็ได้นะคะ The Chariot คือไรเดอร์ที่ส่งอาหารเนาะเป็นอาชีพในปัจจุบันที่หลาย ๆ คนก็ทำอยู่นะคะ เกี่ยวกับขนส่งโลจิสติกต่างๆ ขับรถขนส่งทั่วไป คนในเครื่องแบบก็ได้ หมอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งสิ่งที่เห็นขึ้นมาก็รู้สึกว่าคุณอาจจะดิวอยู่กับคนในลักษณะของกลุ่มคนนี้นะคะ หรือคนที่มีชื่อเสียงมากๆก็ได้ เช่นศิลปินดารา The Chariot คือเป็นเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะคะ คุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนคนนี้ ซึ่งเขามีความเป็น อีโก้สูงมากๆ ความมีทิฐิในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะทำให้คุณเข้าไม่ถึงเขาเลยว่าเขาเข้ามาในชีวิตของคุณเขาต้องการอะไรกันแน่นะคะ เพราะสิ่งที่คุณคาดหวังคือความมั่นคง ความรักที่จริงใจจากเขานะคะ ซึ่งใน part นี้สิ่งที่เห็นขึ้นมาอีก คุณอยู่กับความรุงรังมานานมากๆ จนถึงจุดหนึ่งแล้วมันมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ สามารถ control ขีดชะตาชีวิตของตัวเองได้ด้วยพลังความคิดพลังแห่งการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะไพ่ The World ขึ้นมานะคะ คุณคาดหวังถึงความรักที่สมบูรณ์แบบหรือการเดินทางข้ามอุปสรรคนะคะ The Chariot กับ 5 ไม้เท้าเนี่ยเดินทางข้ามอุปสรรคให้ไปไขว่คว้าเป็น The World ความสมบูรณ์แบบความลงตัวนะคะ แบบที่เราเฝ้ารอคอย คุณกำลังจะเป็นผู้ชนะในเกมความรักในครั้งนี้นะคะ ขอให้คุณอย่ายอมแพ้อ้อมมองว่าคุณมีการตัดจบความสัมพันธ์ เช่นการบล็อกการติดต่อสื่อสาร กับคนคนนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่เด็ดขาดเอง หลังจากที่เขาทำตัวเยอะใส่คุณนะคะ หรือว่า 10 ดาบเนี่ยมันเป็นการจบความสัมพันธ์ จบแบบที่คุณรู้สึกว่ามันสุดสุดแล้วไม่ไหวแล้ว หรือว่าคุณอาจจะตัดสินใจว่าในเมื่อความรักมันเริ่มถดถอย มันเริ่มแผ่วหรือว่าเขาไม่แสดงอาการอะไรออกมา เขาไม่ทำงานในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เลย คุณตัดสินใจ move on ไปข้างหน้าเลยนะคะ ถามว่าหัวใจของคุณรักเขาไหมมากๆ Queen of Cups นะคะ part นี้คือเป็นของคนโสดหรือคนที่ไม่ชัดเจนนะคะ ต้องบอกก่อน ในตรงนี้ก็คือ ความรู้สึกคือคุณคิดถึงคุณห่วง แต่ในมองในมุมนึงเนี่ยคุณกำลังถือถ้วยเดินเข้าไปหาความเป็นเก้าเหรียญคือคุณรักตัวเอง คุณหยิ่งในศักดิ์ศรี คุณมองเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น โดยที่เราจะไม่จมปักกับความสัมพันธ์ที่เขาไม่สามารถให้สถานะใด ๆ กับเรานะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดวางแผนกำลังจะล่อเสือออกมาจากถ้ำหรือเปล่านะคะ ซึ่ง Queen of Swords ขึ้นมานะคะ ราชินีดาบคนนี้คือคนที่เด็ดเดี่ยวมากๆ ตัดสินใจค่อนข้างเด็ดขาดเฉียบ นะคะ ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ในเมื่อเขาให้ความไม่ชัดเจนกับคุณ คุณจะสะสางปัญหาพวกนี้เองด้วยการตัดสินใจ move on เดินไปข้างหน้า ไปทำอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกดูดีขึ้นนะคะ Queen of Cups ขึ้นมาเนี่ย หันมารักตัวเองมาก หันมาใส่ใจตัวเอง คุณเป็นคนที่อ่อนโยนมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ขี้สงสาร เห็นอกเห็นใจ แต่ในเมื่อความสัมพันธ์ที่ยิ่งคบก็ยิ่งถอยหลังลงคลอง หรือว่าคุณรู้สึกว่ามันเสียเวลามามากเกินพอแล้ว สิ่งที่คุณจะทำต่อจากนี้คือ คุณตัดเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกปวดหัว รบกวนสมาธิ คนคนนี้มาอยู่ในความรู้สึกของคุณตลอดนะ คุณตัดค่ะ ในเมื่อไม่ชัดเจน เราจะทำงานสร้างเนื้อสร้างตัว เราจะโฟกัสกับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้ากับสิ่งที่มันจับต้องได้ อันนี้ใน part ของคุณจะเป็นแบบนี้ แล้วรวมไปถึงการเงินของคุณมันจะดีขึ้นมามากๆนะคะ มันทำให้คุณมีกำลังใจว่า ความรักไม่ดีไม่เป็นไร เรา make money เก่ง เราสวยและรวยมาก เราหล่อ เรารวย เรามีทรัพย์เข้ามา มันเป็นสิ่งที่มาเยียวยาความรู้สึกของคุณได้เป็นอย่างดีในช่วงภาวะแบบนี้นะคะ ซึ่งสำหรับของความรักเนี่ยนะคะ ของคนโสด อ้อมมองว่ายังเป็นคนเก่าที่ยังวนเวียน คนเก่าหมายถึงคนที่คุณตัดจบไปแล้ว คนที่คุณบล็อกปิดกั้นการติดต่อสื่อสารบล็อกไลน์บล็อกเบอร์มือถือบล็อกทุกช่องทางที่พอที่จะติดต่อได้ แต่สิ่งที่อ้อเห็นคือ The Chariot คือการไม่ยอมแพ้ เขาพยายามจะเข้ามา แต่เขาเข้ามาไม่ได้ เขาไม่รู้ว่าเขาก็จะเข้ามายังไง มีความกังวลอยู่ ขออนุญาตดูให้ต่ออีก เส้นทางความรักของพวกคุณจะเป็นยังไงนะคะ สี่ไม้เท้าเขาต้องการคุณค่ะ หรือคุณต้องการความมั่นคง คุณไม่ได้ต้องการความรักที่มาคุยเหยาะๆแย่ๆไม่เอาแล้วเสียเวลานะคะ ถ้าจะเข้ามานะ บอกแผนการของชีวิตมาเลยว่าต้องการให้มีเราอยู่ในชีวิตของเขาด้วยหรือเปล่าในอนาคต คุณเป็นคนชัดเจนกับความรู้สึกตัวเอง และเป็นคนพูดตรง ไม่ซับซ้อนอะไรนะคะ แต่คนนั้นน่ะทำตัวยากเองนะคะ เห็นไหมมีการบล็อกการติดต่อสื่อสารบล็อกปิดกั้นเลย แล้วเขาก็รู้สึกมืดแปดด้านกับคุณ กับการที่เขาพยายามจะเข้ามาหาคุณ แต่เขาเข้าไม่ได้ เข้าไม่ถูก ไม่รู้ทำตัวยังไงดีนะคะ คุณกลายเป็น The Fool ผู้มนุษย์ผู้หลั่นล้ามนุษย์อินดี้นะคะ เหมือนคุณเคลียร์เรื่องที่คุณไม่สบายใจกับความสัมพันธ์แบบนี้ไปได้ คุณก็รู้สึกว่ามันเบามากขึ้น คุณมีอิสระ คุณเป็นตัวของตัวเอง อยากทำอะไรก็ได้ อยากจะไปไหนก็ได้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งพะว้าพะวง นั่งห่วงมือถือว่าเขาจะ message มาหาเราไหม เขาจะไปคุยกับใคร หรือเขาจะทำอะไร คุณปล่อยละ คุณไม่มีภาระทางใจใดๆ คุณคือมนุษย์อินดี้ The Fool ที่เปรี้ยวเฉียวนะคะ ดูดีเนาะอาจจะไปหาสัตว์เลี้ยงสักตัวไหมมาเลี้ยงนะคะหรือว่าเป็นช่วงที่เวลาที่ ทำอะไรก็ได้ก็มันคือชีวิตของเราอะคุณอาจจะรู้สึกดีไปแบบนี้หรือว่าไปโฟกัสกับการเริ่มอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับออนไลน์ยูทูบเบอร์เปิดเพจขายของออนไลน์ก็ได้หมดนะคะซึ่งมันเป็นลักษณะที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่ดีมากที่ คุณจะเอาตัวเองออกจากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วไปสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาอีกนะคะขอดูฝั่งทางเขาโอ้ยเหมือนโดนแบบเราน็อกเนาะ คิดถึงเราค่ะคิดถึงมากๆแต่ทำตัวทำอะไรไม่ถูกได้แต่เฝ้ารอคอยเราว่าเราจะปลดบล็อกเขาไหม เราจะทำอย่างไรนะคะตัวคุณเป็นไง move on อย่างเดียวอิสระแล้วอิสระล้วนๆเรารอคอยเวลานี้มานานนะคะคุณจะโดดเด่นคุณจะมีชื่อเสียงขึ้นแต่ตัวเขาได้แต่ภาวนา ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์วิงวอนขอให้คุณปลดบล็อกขอให้คุณเข้าใจหรือความเป็น The Hierophant คือสำนึกได้ รู้แล้วว่าทำอะไรผิดไปรู้แล้วว่าทำตัวไม่น่ารักกับคุณ อยากจะขอโอกาสในการแก้ไขปรับปรุงตัวเองจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจะน่ารักกับคุณมากขึ้น ในขณะเดียวกันคุณก็กลายเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเอง ไม่ให้ใครเข้ามาหาคุณง่ายๆตอนที่เราใจดีเขาก็มองว่าเราง่ายไปเนาะ งั้นเจอความยากของเราสักหน่อยนะคะความปั่นประสาทของคนราศีเมถุนสักหน่อยจะได้รู้ ว่ามันน่ากลัวมากนะคะอย่าให้ดุอย่าให้โกรธอย่าให้เอาจริงนะคุณจะมีสองมุมนะมุมมนุษย์อินดี้คือน่ารัก enjoy ไปหมด friendly อะไรก็ได้นะคะเป็นคนที่แบบ หัวเราะอยู่ตลอดเวลาแบบเหมือนเป็นคนที่ enjoy อยู่ตลอดเวลา มุมลุคเนี้ยจะเหมือนเด็กนะคะ ไม่ค่อยถือสาใดๆเดี๋ยวอย่าให้เอาจริงขึ้นมานะคุณจะเป็นแบบเนี้ยเลยบ้างานบ้าคลั่งสุดๆเลยไม่รู้จักเหนื่อยนะคะเจ็ดไม้เท้าตอนนี้กำลังจะแบบโฟกัสกับงานละนะคะแต่ในทางกลับกันนะฝั่งทางเขานี่แบบ โอ้สเต็งเก็บความรู้สึกสุดๆเลยค่ะนะคะ ภายใต้ความนิ่งนี่มันเหมือนอ้อรู้สึกว่าแววตาเขากำลังเศร้า นะคะเขาขาดความมั่นใจในตัวเองไหมภายใต้ความนิ่งของเขาคือ8ดาบขาดความมั่นใจในตัวเองมีแต่ความตึงเครียดนะคะ งงกับชีวิตไปหมด เขาตั้งหลักของเขาอยู่เดี๋ยวเขาติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณนะคะเดี๋ยวเขาจะบุกเขาจะเล่นใหญ่ละคุณดูดีเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นคุณเตรียมพร้อมค่ะนะคะ ตั้งมือรับกับความสัมพันธ์แบบนี้เขาจะกลับมาในชีวิตของคุณแน่นอนแต่เขาจะกลับมาเป็นคนใหม่นะคะซึ่งดูจากลักษณะแล้วเนี่ย The World มา2สำรับเลย เขาจะกลับมาเป็นคนใหม่ที่สมบูรณ์แบบในแบบที่คุณต้องการในแบบที่เราเฝ้ารอคอยคิดได้สำนึกได้ไอตอนที่ไม่มีเรานี่แหละนะคะIn the near future นะคะเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละนะคะมันจะมีอะไรเกิดขึ้นก็บอกว่า don't stop คำว่า don't stop คือขออนุญาตเจาะ มันก็มีได้หลายแง่คำว่า don't stop นะคะ ของอาจจะหมายถึงว่าเขาไม่ยอมแพ้เขาไม่หยุดที่จะรักคุณก็ได้ โอเคเขาวางแผนอยู่ เขาจะเข้ามาหาคุณค่ะ เขาจะมามอบอะไรบางสิ่งบางอย่างให้คุณ เขาจะมาขอโทษ เขาจะมาขอความรักกับคุณค่ะนะคะ ไพ่ perfect timing เห็นไหมเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างนะ ถ้าเขาวางแผนได้ดีเนี่ยในอนาคตอันใกล้ๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเขาจะเข้ามามามอบความรัก มาขอโอกาสนะคะ ตอนนี้วางแผนอยู่คิดเยอะอยู่ เป็นนักวางแผนตัวยง มีปัญหาในครอบครัวแหละ family issue หรือว่าคุณอาจจะมีปมอะไรเกี่ยวกับครอบครัวอยู่ไหม แล้วมาเจอเขาทำแบบนี้อีก มันทำให้คุณรู้สึกแบบ ยาก ได้เวลาที่จะเป็น heart to heart conversation พวกคุณเอาหัวใจมาคุยกันได้ไหมคะ ไม่ต้องใช้เหตุผล มันเยอะไป มันหนักไป ถ้าพวกคุณใช้เหตุผล ลองฟังเสียงของหัวใจ ฟังเสียงความรู้สึกของตัวเองว่าต้องการกันและกันอยู่ไหม พูดคุยกันเปิดอกเปิดใจกันไปเลยนะคะ Express your love เขาจะมาแสดงท่าทีที่ เหมือนเราคือคนสำคัญค่ะ เขาจะมาแสดงท่าทีที่แบบ ออดอ้อนเราเอาใจเรา แต่ก่อนนะเป็นมนุษย์หินมากเลย ไม่รู้จะเย็นชาไปเบอร์ไหนหรือว่าฟอร์มเยอะขนาดไหนเนาะแต่ต่อไปนะคะ เขาจะเปลี่ยนตัวเองแล้วนะคะ ในเร็วๆนี้เขาจะเข้ามาเขาไม่หยุดหรอกเขาไม่หยุดคุยกับคุณหรอก เขาแค่พักนิดเดียวเองนะคะ เขาจะกลับมาเป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ในส่วนของคนโสดแล้วก็คนไม่ชัดเจนก็อันเดียวกันนะคะ ทีนี้ของคนไม่ชัดเจนเนี่ย อ้อมองว่าคุณน่าจะเป็นฝ่ายที่ตัดเขาออกจากชีวิต เพราะคุณรู้สึกว่ารำคาญมากจ้า นะคะ จะพัฒนาก็ไม่พัฒนาไอตัวเราก็เฝ้าก็รอคอยอุตส่าห์ตั้งใจทำงานเพื่อสร้างอนาคตและ เตรียมพร้อมจะแต่งงาน เตรียมพร้อมจะมีคู่อยู่ตลอดเวลาเรา standby รอ แต่ทำไมเขาถึงต้องทำตัวซับซ้อนจังเลย มันยากทำให้คุณรู้สึกว่ามีความกังวล ต้องคิดมากกับความรักและเหนื่อยใจเหลือเกิน มันก็เลยเป็นลักษณะของการตัดจบความสัมพันธ์ไปซะ ไม่เอาแล้วไม่มีสมาธิฉันจะทำงานนะคะ แต่สิ่งที่มองขึ้นมาเอามองว่าคุณกำลังพยายามรักษาคุณค่าของตัวเอง หรือว่ากันพื้นที่ของตัวเองได้ชัดมาก คล้ายๆคนโสดคือคุณบล็อกการติดต่อสื่อสารไม่เอาแล้ว แล้วคุณก็ดุขึ้นมานะคะ เป็นคนที่ดุเป็นคนที่ ค่อนข้างมีเหตุและผลค่อนข้างชัดเจนนะคะ เวลาคุณดุน่ากลัวมากนะ เพราะว่าราชินีดาบคือเด็ดขาดคำไหนคำนั้นไม่มีคำว่าเล่น แล้วพอเราให้โอกาสมาเยอะแล้วนะคะ ขออนุญาตดูในฝั่งของคนที่คุณคุยด้วยนะคะ สถานะไม่ชัดเจน กระเด็นออกมา สี่เหรียญ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกขี้อาย ปากหนักด้วยนะคะ จะพูดอะไรก็ไม่พูด อาจจะเป็นต่างชาติได้นะคะ หรือว่าคนที่ทำงานเก่งประสบความสำเร็จมีความมั่นคง นะคะ แต่ว่า เขาไม่ค่อยออกตัวอะไรใดๆ เขานิ่งแบบนี้มานานมากๆใช่ไหมคะ ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณ เนาะ คุณอะเป็นไพ่คุณเป็น The Magician อะ คนที่หยั่งรู้ คนที่มีเซนส์สัมผัสที่ลึกซึ้ง คนที่มีความสามารถหลากหลาย คุณเป็นคนพูดเก่ง หรือคนเป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนประสบความสำเร็จ มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างชัดเจนมากๆ ทำอะไรหลายอย่าง คือคุณอาจจะทำอาชีพหลายอาชีพก็ได้นะคะ เห็นอะไรก็อยากทำไปหมด แต่คนคนนี้เขาคือคนที่รักใครแล้วเขาจะต้องดูก่อน เพราะสิ่งที่เขาหวังคือการสร้างครอบครัว การใช้ชีวิตร่วมกัน แต่คุณเนี่ย ต้องการการเริ่มแล้วอะคุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องรอไปถึงเมื่อไหร่ คุณอยากสตาร์ทแล้วนะคะ ตัวเขาเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้เขาคิดได้นะคะ ได้เวลาแล้ว หลังจากที่เขานิ่งอยู่ในถ้ำนานมากๆ คุณก็ล่อเสือออกมาจากถ้ำได้แล้วนะคะ คุณเก่งมากเลยนะคะ คุณล่อเสือออกมาจากถ้ำด้วยการที่คุณใช้ความดูดีของคุณ คุณทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จให้มีความสุข หรือว่าลองเย็นชาใส่เขาแล้วแบบมันทำให้เขาคิดว่าเขาจะนิ่งอยู่จุดเดิมไม่ได้ เขาจะต้องเริ่มแล้ว เขาจะต้องมาเริ่มสานสัมพันธ์พัฒนาแล้วนะคะ ดูซิทางคุณรู้สึกแบบ รำคาญจ้ะนะคะ ช้ามากไม่ทันใจเจ็บปวดนะคะ หรือบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ เขาสร้างความเจ็บปวดให้คุณไอ้ความนิ่งนี่แหละค่ะมาสร้างความทรมานใจให้เรา เราไม่ชอบเลยเป็นแบบนี้นะคะ เขาเป็นคนรักความ perfect ค่ะ ถ้าจะมีครอบครัวค่ะ ฐานะการเงินต้องมาก่อน เขาอยากเลี้ยงดูเราได้นะคะ คุณก็ต้องการแบบนั้นแหละ <laughs> คุณก็ต้องการแบบนั้น แต่คุณก็มีของคุณนะคะ เอามองว่าคุณเป็นคนหาเงินเก่งนะคะ คุณเป็นคนหาเงินเก่งนะ สุดท้ายความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง คุณก็ยังรักเขาอยู่นะคะ แต่แค่ คุณไม่ตามใจเขาเหมือนแต่ก่อนอะ คุณเหมือนรักตัวเองมากขึ้น มี passion กับตัวเองมาก สีแดงคือสีแห่งความมีปรารถนา ความมี passion นะ ราชินีถ้วย แล้วก็มีมุมมองที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ ผ่านอะไรมาเยอะ เพราะฉะนั้นการถือถ้วยตรงนี้เหมือนคุณโอบกอดไว้ นั่นหมายถึงการรักษาคุณค่าของตัวเอง การมี passion กับตัวเอง การหลงรักตัวเอง อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มีการบล็อกอยู่เนาะ การติดต่อสื่อสาร ไพ่ The Hangman ขึ้นมา เดี๋ยวทุกอย่างแหละ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณปลดบล็อกอะ ความสัมพันธ์ถึงจะออกมาดีนะคะ ความสัมพันธ์ ถึงจะได้พูดได้คุยกัน Choose a new direction นะคะ There's something better มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ในความสัมพันธ์แน่นอน ถ้าเขาเคยทำวิธีการเดิมกับคุณเช่นนิ่ง เป็นมนุษย์หินที่เย็นชามนุษย์ที่นิ่งมากๆ เขาจะเปลี่ยนละ เขาจะเปลี่ยนเส้นทางแล้ว เขาจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นค่ะ There's something better ก็คือมีบางสิ่งที่มันจะต้องดีขึ้นปรับถูกปรับปรุงนะคะ Get more information คือจะได้พูดคุยได้รับรู้ข้อมูลของกันและกันรู้ตัวตนของกันและกันมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ถามว่าได้ครบไหม ได้ครบค่ะ คุณยืนหนึ่งในหัวใจของเขาแล้ว แต่เขาเป็นคนที่คิดมาก เขาเป็นคนที่เลือกเยอะ ไม่พอใจในสิ่งที่มี จนทำให้คุณรู้สึกว่าถ้ามันยากขนาดนั้นเราตัดเองก็ได้นะคะ พอไม่มีคุณแล้วอ่ะ มันเป็นเหมือนเป็นลักษณะของเป็นตัวกระตุ้นเป็นแรงขับเคลื่อนให้เขาว่า เขาจะอยู่เท่าเดิมไม่ได้ค่ะ เขาต้องเคลียร์ความรุงรังทั้งหลายแล้วเดินทางมาเป็น The World ให้กับคุณ มาเป็นคู่ชีวิต มาเป็นคนมาเป็นตัวจริงของคุณค่ะนะ เอามาว่าเขาก็มีใจให้คุณแหละ แต่ว่า ขอให้คุณไม่ต้องวิ่งตามความรักนะคะ พอแล้วเราอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง รักษาคุณค่า แล้วก็ดูแลตัวเองเยอะๆนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้ทีนี้ในส่วนของ คนที่มีคู่บ้าง ซึ่งในลักษณะของคนที่มีคู่นะคะ ทะเลาะกันเพราะความไม่เข้าใจ ทัศนคติไม่ตรงกัน ภายใต้ข้างล่างนะคะ 4ไม้เท้ากับ 10 เหรียญ คือความมั่นคงนะคะ ความมั่นคงในเรื่องของการเงิน รายได้ สิ่งต่างๆ มันดูดีมาก มันมั่นคงมาก ทั้งสองคนมีเป้าหมายเดียวกัน แต่ด้วยความเป็นไพ่ห้าไม้เท้าคือ การไม่ได้พูดคุยกันทัศนคติมันมีความขัดแย้งกันอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง หรือว่า The Chariot นะคะ อาจจะเป็นคนมีฟอร์มนะคะ ฟอร์มเยอะมาก ปากแข็งปากหนัก มีปัญหาอะไรก็ไม่ยอมเคลียร์ไม่สะสาง ปล่อยทิ้งไว้มันเป็นปม แต่พวกคุณไม่เลิกกันนะ ไม่ได้เลิกกันเลย แต่อ้อรู้สึกว่า ตัวคุณเหนื่อยมากกว่า คุณทำงานในความสัมพันธ์ค่อนข้างชัดเจน คุณแสดงออกชัดเจน แต่เขาไม่ทำอะไร เขาไม่ให้ความหวังใดๆกับคุณ หรือว่าเขาไม่พัฒนาอะไรเลย คุณหันมามันอาจจะอยู่ที่เดิม ทีนี้ในความรักมันจะดีขึ้น เพราะว่าตัวคุณน่ะอาจจะมีการตัดจบจากเขา มีการบล็อก มีการแยกกันอยู่ หรือว่าเดินทางห่างออกจากกัน มันทำให้เขามีเวลารู้ว่าเสียงหัวใจของเขา เขาคิดถึงคุณมากๆ เขารักคุณ หรือคุณคือคนที่สง่างาม มีความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยที่เราไม่ต้องง้อเขาแล้วนะคะ ขออนุญาตดูต่อให้อีกว่า แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วเป็นยังไงอีก เขาเป็นยังไง 8 ดาบ คุณบล็อกเขาใช่ไหมคะ เขาคุยกับคุณไม่ได้เลย เขาส่งเมสเสจหาคุณไม่ได้ เขารู้สึกปวดหัว เขารู้สึกเครียด เขารู้สึกว้าวุ่นใจกระวนกระวายมากๆเลยนะคะ คือคิดด้านลบขึ้นมาไปหมดเลยว่าคุณต้องมีคนใหม่แน่เลย หรือเกิดอะไรขึ้น หรืออย่างไร มันเป็นพลังงานด้านมืดที่มาครอบงำจิตใจพวกคุณทั้งสอง ให้มีความเข้าใจผิดกันอยู่นะคะ เขา อยากคุยกับคุณ เขาอยากส่งข้อความหาคุณ เขาอยากบอกรักคุณ เขาอยากจะขอโอกาสในการแก้ตัวค่ะ ซึ่งดูทางคุณบ้าง คุณสองเหรียญไหม แผนซ้อนแผนรู้ปะคะ รักนะ แต่ขอเล่นตัวสักหน่อย โดนมาเยอะแล้วนะคะ ขอดัดนิสัยคนคนนี้สักหน่อยใช่ไหม เพราะในไพ่บอกว่า คุณเป็นคนที่มีแผนสำรองอยู่ในใจ คุณมีการคิดวางแผนมาสักระยะหนึ่งนะคะ อ่ะสามเหรียญคุณจะเปิดโอกาสให้เขามาคุยกับคุณค่ะ แต่การคุยของคุณไม่ต้องเป็นในเรื่องของ message มันจะต้องเป็นการหันหน้ามาคุยกัน รับคำขอโทษ เป็นการโทรด้วยเสียงนะคะ โทรผ่านโทรศัพท์หรือการเจอหน้าเท่านั้นนะคะ ไม่รับเป็น message เนี่ยเห็นไหมคุณรู้สึกว่าคุณก็อัดอั้นมันมีเรื่องความทุกข์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่เลยเนาะก็มองว่ามันสะสมอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตที่มันสะสมมานานมากๆ แล้วตัวคุณพยายามเพิกเฉย แต่ความจริงแล้วเป็นอย่างไรคะ มันอัดอั้นจนต้องบอกด้วยเหตุและผลออกไปอย่างชัดเจนขึ้น เขาจะขอเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขาจะขอปรับปรุงตัวเองเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้น ไม่ทำตัวง้องแงง ไม่ทำตัวไม่น่ารักกับคุณแล้ว เขาจะมั่นคงชัดเจนกับคุณคนเดียวค่ะ เขาจะไม่ทำตัวเลือกอะไรต่อไปอีกแล้วเห็นไหมแบบเขาเข็ดแล้วกับการที่เจอปัญหาโดยที่ไม่มีคุณอยู่ เขาส่องคุณนะคะ เขาดูจังหวะเขาหาจังหวะในการที่จะมาสานความสัมพันธ์กับคุณค่ะนะคะไพ่หนึ่งเหรียญยังไงก็พวกคุณก็ได้กลับมาเริ่มความสัมพันธ์กันใหม่ในแบบที่เขาเป็นคนใหม่แล้ว นิสัยใหม่แล้วนะคะ จะไม่ทำตัวแบบเยอะใส่คุณอีกแล้วนะ communicate clearly นะคะ การพูดคุยให้มันชัดเจนขึ้นซะ สิ่งใดที่เคยมีปัญหาต่อกัน don't stop มาอีกแล้วไพ่ใบนี้นะคะ โอ้ wow the situation will improve นะคะ สถานการณ์มันจะถูกพัฒนาปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแน่นอนนะคะ เขาจะไม่ยอมหยุดในความสัมพันธ์ เขาจะต้องให้ทุกอย่างมันดีขึ้น ตามความตั้งใจมันมีความหวังทีนี้อาจจะแบบไปปรึกษาหารือใครไหมหรือว่าอย่างไรนะคะเนาะเพราะในไพ่บอกว่า helpful people คือเขาอาจจะได้รับความช่วยเหลือเต็มเม็ดเต็มเหนียวเนาะจากผู้คนต่างๆ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานช่วยเหลือผู้คนหรือคุณอ่ะอาจจะเป็นคนที่ทำงานช่วยเหลือผู้คนอยู่ก็ได้นะคะ มันอาจจะไม่เกี่ยวข้องในไพ่ใบนี้ได้นะคะ forgiveness for เท่าที่ดูนะคะ การให้อภัยคือทางออกที่ดีที่สุด คุณรักเขาแหละ แต่แค่คุณเหนื่อยไงขอดัดนิสัยสักหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ getting to know each other นะคะ เรามาเรียนรู้จักกันใหม่อีกครั้งหนึ่งที่ผ่านมาไม่รู้จักตัวตนของกันและกันเลยนะคะ มันมีแต่การคุยด้วยอารมณ์ต่อไปเนี้ย จะคุยกันด้วยแบบทำความรู้จักกันแบบใหม่ที่มันลึกซึ้ง คุยกันแบบให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ Playfulness นะคะ เขาอยากให้คุณกลับมาเป็นคนที่สดใสร่าเริงเหมือนเดิม ไม่เอาหรอกมนุษย์ที่นิ่งขรึมอ่ะ กลัวเขากลัวคุณมากนะคะ Playfulness คือมา enjoy ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Is it safe for you to love นะคะ ปลอดภัยที่จะรัก ถ้าคุณจะให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เขาจะขอปรับปรุงตัวเองเป็นคนใหม่ เป็นคนที่พร้อมจะดูแลคุณ สร้างความปลอดภัยให้คุณ สร้างความอบอุ่นให้คุณนะคะ ที่ผ่านมาเขาพลั้งพลาดเขาผิดไปนะคะ เพราะด้วย เขาเรียกความเย็นชา ความคิดทบทวนมาก มันนานเกินไปจนเรารอไม่ไหวแล้วนะคะ จนเราคิดว่าการที่เขาปล่อยให้เรา รอนานจนเกินไปอ่ะ มันเหมือน เขาทำให้เราอยู่ด้วยตัวเองได้แล้ว โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาเขานะคะ เพราะฉะนั้นตัวเขาก็เริ่มรู้แล้วว่าการจะทำแบบนี้เขามีเกณฑ์จะเสียคุณไปแบบ ระยะยาวแน่นอน เขาจะต้องเปลี่ยนตัวเองมาทำงานในความสัมพันธ์บ้าง มาทำตัวสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายบ้าง ไม่ใช่ทำตัวเป็นแบบนี้ นะคะ10ดาบคือเป็นคนที่จมกับความทุกข์อยู่ตลอดเวลา มันไม่แฟร์สำหรับคุณนะคะ เขาก็เลยโดนคุณลงดาบสักหน่อยนะคะ เขาเรียกว่าเล่นแบบจริงจัง คุณเป็นคนจริงจังนะคะ ชัดเจนกับความต้องการของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาก็จะขอกราบเข้ามานะคะ มาพิสูจน์ มาแสดงตัวตนให้คุณได้รู้ ให้คุณได้เห็นนะคะ ว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว และเขาสามารถดูแลคุณได้นะคะ ส่วนคุณก็อยู่ในจุดที่สง่างามไปนะคะ ไม่ต้องวิ่งตามความรักใดๆ เราเหนื่อยมามากพอแล้ว หน้าที่ของคุณคือทำงานค่ะ ทำงานสร้างรายได้ สร้างคุณค่าให้กับตัวเอง อยู่ในจุดที่เราดีแล้วค่ะ ตอนนี้เราไม่ต้องลดตัวใดๆลงมา ปล่อยให้เขาได้ใช้ความพยายามขึ้นไปหาเราบ้าง ตั้งใจบ้างนะคะนะ แต่ตอนนี้เอาก็มองว่าเขาสับสนหน่อย หรือว่าตัวคุณควรนิ่ง ควรพยายามมองอะไรหลายๆอย่างด้วยเหตุและผล อย่าไปโฟกัสที่จุดเล็กๆ แต่ไม่งั้นยืดเยื้อยาวค่ะกับปัญหานะคะ ทั้งหมดนี้เป็นของคนราศีมิถุนนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน part หน้านะคะ สวัสดีค่ะ